สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ mimithetarot อีกแล้วนะคะ และคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปของดวงรายเดือนนะคะ ตุลาคมของชาวราศีมังกรนั่นเองค่ะ และชาวราศีมังกรนะคะสำหรับมิมี่นะคะ จะแบ่งเป็นแบบตะวันตกนะคะ ในรายละเอียดคลิปนะคะ ก็จะมีการเรียนสำหรับน้องๆที่ยังเรียนอยู่นะคะ มีการงานการเงิน ความรักของทั้งคนโสดและคนมีคู่ มีสุขภาพและคำแนะนำรายเดือนด้วยนะคะ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ที่การเรียนของน้องๆกันค่ะ อันดับแรกนะคะ มิมี่ก็จะดูนะคะว่า การเรียนน้องๆกำลังเผชิญกับอะไรอยู่นะคะ แล้วก็จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มีเรื่องเด่นๆอะไรบ้างนะคะ การเรียนนะคะ เหมือนน้องๆหลายคนนะคะ ในเดือนนี้ค่ะ จะต้องทำงานเดี่ยวมากกว่างานกลุ่มนะคะ บางคนไม่ค่อยอยากจะเข้า สังคม ไม่ค่อยอยากจะไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนมากเท่าไหร่นะคะ บางคนอยากจะเก็บตัวเงียบอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้ค่ะ ยังไงซะนะคะ ไพ่ก็อยากจะแนะนำนะคะว่าเข้าสังคมบ้างไปหาเพื่อนบ้างนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งดีๆกำลังรอเราอยู่นะคะ เราอาจจะเป็นที่โดดเด่น เป็นที่จับตามองก็ได้นะคะ ขอดูคำแนะนำสำหรับน้องๆที่ยังเรียนอยู่ด้วยค่ะ เร็วๆนี้นะคะ มีหลายคนนะคะ อาจจะได้ทำงานกลุ่มนะคะ จะได้นำ ความ มั่ง ถ้าเกิดว่าเป็นการเงินนะคะ ก็จะหมายถึงการมั่นคงใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าน้องๆที่ยังเรียนอยู่อะค่ะ ก็จะไปตีในความหมายที่แบบว่า คะแนนก็คือจะดีนะคะ ถ้าเกิดว่าทำงานคู่กับคนนี้นะคะ เพราะว่าคู่คนนี้นะคะ เขามีความเก่งในตัวเองค่ะ เป็นคนที่มีไฟในการทำงานนะคะ เขาจะมีไอเดียสร้างสรรค์นะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้นะคะว่า ถ้าเกิดว่าจะทำงานกลุ่มอะค่ะ จะทำกับใครดี ก็ลองมองหาคนที่ขยันทำงานนะคะ แล้วก็มีไอเดียสร้างสรรค์ในการทำงานค่ะ จะทำให้น้องๆได้คะแนนดีนะคะ ในการจับคู่ครั้งนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่างานนี้อะค่ะ เป็นงานเดี่ยวนะคะ ก็ลองไปปรึกษาคน ที่ลักษณะที่บอกมานะคะ จะทำให้น้องๆอะค่ะ ได้คะแนนที่ดีนะคะ แล้วก็การเรียนก็จะมีความสุขมากขึ้นค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมนะคะ บางคนนะคะ ด้วยที่มันขึ้นไพ่แบบนี้มาค่ะ เดี๋ยวจะขยับให้ดูนะคะ บางคนนะคะ อาจจะได้มีการ เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ บางคนอาจจะได้ พบรักในชั้นเรียนก็ได้นะคะ ในห้องเรียนอะไรแบบนี้ค่ะ ฝ่ายหญิงนะคะ ก็จะเป็นคนที่สวยมีเสน่ห์นะคะ ทำให้คนรอบข้างสนใจนะคะ ส่วนฝ่ายชายก็จะเป็นคนที่หน้าตาดี ดูแลเก่ง เอาอกเอาใจเก่งอะไรแบบนี้นะคะ จะเป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักสดใสนะคะ จะได้เริ่มต้นใหม่ๆไปด้วยกันค่ะ ยังไงก็ลองสังเกตดูนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อที่การงานกันบ้างนะคะ มาดูกันนะคะว่าคนทำงานของชาวราศีมังกรนะคะ ในเดือนนี้การงานของคุณจะเป็นยังไงบ้างคะ ช่วงนี้งานนะคะ ของชาวราศีมังกรนะคะ จะต้องบุกตะลุยหน่อยนะคะ คือจะอยู่นิ่งๆกับโต๊ะไม่ได้แล้วอะค่ะ จะต้องเป็นงานที่ต้องฝ่าฟัน ทำงานหนักนะคะ สำหรับบางคนนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะเกิดการผิดหวังในเรื่องการงานมานะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าอยากจะอยู่นิ่งๆ ไม่อยากจะทำอะไรนะคะ แต่ว่าไพ่ก็แนะนำนะคะว่า ให้คุณสู้ต่อไปค่ะ ไม่ต้องแบบว่าหยุดชะงักตัวเองนะคะ สู้ต่อไปเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ แล้วสิ่งดีๆมันกำลังรอคุณอยู่ค่ะ ขอดูบ้างนะคะ ชาวราศีมังกร ว่า ไพ่อยากจะแนะนำอะไรเกี่ยวกับการงานของคุณบ้างคะ ไพ่บอกนะคะว่า งานที่คุณเคยผิดหวังอะค่ะ ลองเอากลับมาทำใหม่นะคะ จะทำให้คุณได้พบโอกาสดีๆนะคะ หลายคนนะคะ พอเอางานนี้กลับมาทำนะคะ ก็จะทำให้คุณได้พบโอกาสใหม่ๆค่ะ ให้คุณได้ เติบโตขึ้นนะคะ ประสบความสำเร็จมากขึ้นค่ะ คุณจะได้ไม่ต้องแบบว่าเหมือนหยุดชะงักอยู่กับตัวเอง หรือว่าบางคนนะคะ นอนแน่นิ่งนอนซมไปเลยนะคะ ที่งานนี้มันไม่ได้สำเร็จอะไรแบบนี้ค่ะ ลองเอากลับมาทำใหม่ดูนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นโอกาสดีๆใหม่ๆค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อที่การเงินกันบ้างนะคะ ว่าตอนนี้อะค่ะ สถานการณ์การเงินของชาวราศีมังกรเป็นยังไงบ้างคะ สถานการณ์การเงินเป็นยังไงบ้างคะ การเงินนะคะ ดูไปในทิศทางที่ดีนะคะ ถ้าเกิดว่าใครกำลังรอผลอะไรอยู่อะค่ะ กำลังจะได้ผลเร็วๆนี้นะคะ จะมีความชัดเจนเกิดขึ้นค่ะ หลายคนนะคะ จะเป็นที่โดดเด่นที่จับตามองนะคะ การเงินของคุณจะมาจากการพบเจอพบปะผู้คนมากหน้าหลายตาค่ะ แล้วบางคนนะคะ ก็อาจจะได้สอนงาน รุ่นน้องนะคะ ทำให้คุณนะคะ เหมือนมีความมั่งคั่งมั่นคงมากขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ การเงินดูมีทิศทางที่ดีนะคะ ดูมีเงินไหลเข้ารัวๆเลยอะค่ะ ขอดูคำแนะนำเกี่ยวกับการเงินของชาวราศีมังกรบ้างนะคะ ไพ่ก็อยากจะบอกนะคะ ว่าจริงๆแล้วอะค่ะ เดือนนี้คุณเป็นคนมีเงินมาก มีเงินเยอะนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องเสียเงินนะคะ ไปกับการช่วยเหลือผู้คนนะคะ อาจจะมีคนเดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือจากคุณอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วส่วนมากก็จะทำให้คุณเสียทรัพย์เสียเงินนะคะ ไพ่ก็เลยจะอยากจะบอกนะคะว่า สามารถช่วยเหลือได้นะคะ แต่ว่าคุณนะคะ ก็ต้องมีลิมิต มีความชัดเจนในตัวเองด้วยนะคะ ว่าช่วยได้มากน้อยแค่ไหนอะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่าไม่อย่างนั้นนะคะ อาจจะทำให้การเงินของคุณสะดุดได้นะคะ อาจจะทำให้คุณได้รับการเดือดร้อนได้อะค่ะ ยังไงก็มีสติด้วยนะคะ แล้วก็ ขีดเส้นให้ชัดเจนนะคะ ว่าช่วยเหลือได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ เราไปดูความรักกันบ้างนะคะ ขอเริ่มต้นที่คนโสดค่ะ ว่า คนโสดชาวราศีมังกรนะคะ ตอนนี้สถานการณ์ความรักของคุณเป็นยังไงบ้างคะ สำหรับความรักนะคะของคนโสดค่ะ คนโสดบางคนนะคะ คุณจะได้พบเจอพบรักกับคนเก่านะคะ บางคนนะคะ ความรักเก่าๆอาจจะกลับเข้ามาในชีวิตนะคะ เพราะคุณได้ทั้ง6เหรียญแล้วก็6ถ้วยเลยอะค่ะ ความรักนี้นะคะ เป็นความรักที่คุณเคยไม่ได้รับความยุติธรรมมาก่อนนะคะ เป็นความรักที่ตอนจบอะค่ะ เหมือนบางคนอาจจะจบด้วยการที่แบบไม่พูดคุยกันนะคะ อยู่ๆก็หายกันไปเลยอะไรแบบนี้ค่ะ การไม่ได้รับความยุติธรรมเนี่ยอาจจะหมายถึงว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่แบบเหมือนให้อยู่ฝ่ายเดียวอะค่ะ ขอดูหน่อยนะคะ แล้วทิศทางความสัมพันธ์ของคุณนะคะ จะเป็นยังไงบ้างคะไพ่ก็ได้บอกนะคะว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้อะค่ะ ด้วยความที่คุณอาจจะกลับมาโฟกัสที่ตัวเองใช่ไหมคะ ทำให้คุณนะคะสวยแล้วก็โดดเด่นขึ้นมานะคะ ไพ่ก็ได้แนะนำนะคะว่าให้คุณนะคะลืมอดีตลืมเรื่องเก่าๆที่เคยทำให้คุณเสียใจไปนะคะ แล้วจะทำให้คุณนะคะเหมือนเข้มแข็งขึ้นมาโดดเด่นขึ้นมานะคะ สิ่งนี้อะค่ะอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีเสน่ห์แล้วก็น่าสนใจมากขึ้นนะคะทำให้เขาอยากจะกลับมาค่ะ แต่ดูเหมือนนะคะ คุณนะคะอยากจะโสดมากกว่ากลับไปนะคะ คุณอยากจะอยู่ด้วยตัวเองนะคะ อยากอยู่ตัวคนเดียวนะคะ เพราะคุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณมีความสุขดีนะคะ คุณสามารถที่จะควบคุมชีวิตตัวเองได้นะคะ สามารถที่จะไปไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้ตามใจตัวเองแบบนี้ค่ะ ตอนนี้คุณชีวิตคุณนะคะ ขึ้นอยู่กับตัวเองมากๆเลยค่ะ ขอไพ่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับคนโสดด้วยนะคะไพ่บอกนะคะว่า ถ้าเกิดว่าคนที่เข้ามาค่ะ ไม่ว่าจะคนเก่าหรือคนใหม่นะคะ ถ้าเขาไม่สามารถที่จะเหมือนให้ความชัดเจนกับคุณได้อะค่ะ ถ้าเขาแค่มาเล่นๆอะไรแบบนี้ค่ะ คุณก็ไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องไปเริ่มใหม่นะคะ สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองโสดๆได้เลยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับดวงความรักของคนโสดค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนมีคู่กันบ้างนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าดวงความรักคนมีคู่อะค่ะ ของชาวราศีมังกรในเดือนนี้เป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้คุณกำลังเจออยู่กับอะไรบ้างคะ ชาวราศีมังกรนะคะ ก่อนหน้านี้อะค่ะ แฟนคุณอาจจะทำให้คุณลำบากใจนะคะ หรือว่าทำให้คุณเสียใจอะค่ะ แต่ว่าตอนนี้อะค่ะ ดูเหมือนเขาจะมุ่งหน้า แล้วก็อยากจะแบบทำความสัมพันธ์นี้ให้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ดูเขาจะกลับมาโฟกัสที่คุณมากขึ้นนะคะ บางคนนะคะ ในเดือนนี้แฟนอาจจะมี passion กับคุณมากๆค่ะ อยากจะทำตัวติดตัวกับคุณนะคะ อยากจะแบบไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรแบบนี้ค่ะ ขอดูบ้างนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นไปในทิศทางไหนคะไพ่นะคะ ก็บอกว่าในเดือนนี้ก็อาจจะมีเรื่องที่วุ่นวายเกิดขึ้นได้นะคะ มีเรื่องไม่เข้าใจกันอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าอุปสรรคที่ผ่านมาค่ะ อุปสรรคเก่าๆอะค่ะ จะหมดไปแล้วนะคะ ยังไงก็ถ้าเกิดว่ายังรักกันอยู่ ก็ลองหันหน้าเข้ามาพูดคุยกันนะคะ ดูในเดือนนี้อะค่ะ แฟนคุณจะจริงจังกับคุณมากเลยนะคะ เหมือนเขาอะค่ะ ไม่หันไปโฟกัสใครเลยอะค่ะ เขามีแค่คุณคนเดียวนะคะ ยังไงถ้าเกิดว่าคุณนะคะ ยังรักแล้วก็ผูกพันเขาอยู่นะคะ ก็ลองหันหน้ามาพูดจากันดีๆนะคะ ขอดูไพ่แนะนำเกี่ยวกับความรักของชาวราศีมังกรด้วยค่ะไพ่ก็อยากจะแนะนำนะคะว่าให้ชาวราศีมังกรนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ แล้วคุณนะคะจะสวยโดดเด่นเฉิดฉายตัวเองออกมานะคะ บางคนก็อาจจะเปลี่ยนการแต่งตัวนะคะ ดูแลเสื้อผ้าหน้าผมใหม่นะคะ จะทำให้คุณสวยโดดเด่นขึ้นค่ะ หรือว่าบางคนนะคะ ก็หันไปโฟกัสที่การงานนะคะ จะทำให้คุณมีเสน่ห์ขึ้นมาค่ะ เวลาที่คุณนะคะ มุ่งมั่นสนใจที่งานตัวเอง หรือว่าสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ จะทำให้คุณนะคะ มีเสน่ห์มากๆเลยค่ะก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับดวงความรักของชาวราศีมังกรค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่สุขภาพกันเลยนะคะทุกคน สุขภาพชาวราศีมังกรค่ะ ในเดือนนี้สุขภาพของคุณจะเป็นยังไงบ้างคะ บางคนนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ จะมีเกณฑ์ผ่าตัดนะคะในเดือนนี้ บางคนก็มีเกณฑ์ผ่าตัดของคนในครอบครัวนะคะ ขอดูคำแนะนำเกี่ยวกับสุขภาพของคุณด้วยค่ะ ไพ่ก็บอกนะคะว่ายังไงก็ไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคอะไรนะคะ เพราะว่าคุณจะได้หมอที่เก่งค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปต่อกันที่คำแนะนำรายสัปดาห์กันเลยค่ะ มาดูกันนะคะว่า คำแนะนำรายเดือนนะคะ มาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรพวกคุณบ้างนะคะในเดือนนี้ คำแนะนำนะคะ ไพ่บอกว่าอุปสรรคปัญหาที่คุณเคยมีอะค่ะ เป็นปัญหาเก่าๆนะคะ บางคนเคยมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะคะ ปัญหานั้นนะคะกำลังจะคลี่คลายแล้วก็หมดไปนะคะ ให้คุณนะคะ move on จากปัญหานั้นได้เลยค่ะ ขอดูคำแนะนำเพิ่มเติมบ้างนะคะว่าไพ่อะค่ะ อยากจะแนะนำอะไรคุณบ้างนะคะ เกี่ยวกับคำแนะนำของเดือนนี้อะค่ะ ไพ่อยากจะบอกนะคะว่าปัญหาทุกอย่างที่คุณมีนะคะ จะคลี่คลายไปได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณนะคะมีความชัดเจนกับตัวเองนะคะ พูดสิ่งที่เราต้องการออกไปนะคะ ไม่ว่าจะกับเพื่อนคนรอบข้างหรือเพื่อนร่วมงานนะคะ ว่าคุณต้องการอะไรไม่ต้องการอะไรนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาล้ำเส้นอะไรคุณมาค่ะ ก็สามารถจะชัดเจนได้เลยนะคะ ว่าสิ่งนี้ทำได้สิ่งนี้ทำไม่ได้อะค่ะ ยังไงก็จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงรายเดือนของชาวราศีมังกรประจำเดือนตุลาคมนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ mimithetarot นะคะ มิมี่ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยม ขอบคุณชาวราศีมังกรและทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ยังไงก็พบเจอกันใน EP หน้าหรือเดือนถัดไปนะคะ ขอฝากทุกคนด้วยนะคะ กับช่องของเรา mimithetarot ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ